ລົດບ່າວຈ່ອຍພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ້ຈ້າ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໄກ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຊິເປັນນາບ່າວແປເນາະພີ່ນ້ອງ ນາບ່າວແປ ນາບ່າວໄຜ່ອ່ອນເນາະ. ເຮົາຊິລົງເພິ່ນໄປເບິ່ງເພິ່ນດຳນາເນາະ. ນາຕິດກັບນາເຈ້ອຳມາລາພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມອງອັນເຈົ້າລົກນີ້ເນາະ ບໍ່ແດດເນາະ ສະບາຍ. ນາໄຜ່ ນາບ່າວແປເນາະ ກໍຢູ່ບ້ານຫ້ວຍປັງເນາະ ບ້ານນາຫົວຄຳແຫຼະ ບ້ານດຽວກັບບ້ານເຈ້ອຳມາລາກາກີເນາະ ເຈົ້າແມ່. ແລະຄົນທີ່ມາຊ່ອຍເພິ່ນກໍມີແຕ່ຍາດໆກັນແຫຼະພີ່ນ້ອງນະ ມາຊ່ອຍບ່າວແປ. ຄົນໃນເຮືອນໃກ້ກໍມີຜູ້ໜຶ່ງເນາະ ບ່າວສິງມາຊ່ອຍເພິ່ນ. ແລ້ວກະຄົນທີສອງກັບໂຊຕິກກັບບ່າວສຸກ ແລ້ວກໍຜົວລາວແຫຼະເນາະ ອັນແມ່ຂອງບ່າວໂຈໂຈ້ເນາະ ເປັນສາມແລ້ວ. ແລ້ວກໍຄົນທີສີ່ເນາະ ເປັນບ່າວຈ່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃຜວ່າບ່າວຈ່ອຍຂີ້ຄ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍດຸຢູ່ເດ້ລະ ເພິ່ນກໍມາຊ່ອຍເອື້ອຍຊ່ອຍນ້ອງເນາະ. ບ່າວຈ່ອຍເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຂີ້ຄ້ານປານນັ້ນ ລາວຂີ້ຄ້ານຢູ່ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ແບບວ່າດຸສ່ຳຊາວບ້ານຊາວເມືອງນະເນາະ. ກໍຄືແບບລາວເປັນຄົນແບບບໍ່ມີສ່ຳໝູ່ເນາະ ກໍຄືທຸກຄົນກໍເລີຍວ່າຄິດແລ້ວວ່າລາວຂີ້ຄ້ານແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ. ລາວນະບໍ່ມີສ່ຳໝູ່ ລາວທຸກກວ່າໝູ່ເນາະໃນໝູ່ບ້ານ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອຸ້ຍ ແດດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແດດໂພດນີ້ວະ. ໂອ້ຍ ແຫຼມຂຶ້ນດຳນາໄວແທ້ຫວາ. ແຂ່ງກັນບໍ່ພໍ່ໃຫຍ່? ໂອ້ຍ ແຫຼມຄືລົງນາຍາວແທ້ບາດນີ້ ໜາກວ່າໝູ່ ຍາວກວ່າໝູ່ເລີຍ. ແດດບໍ່ລະບໍ່? <laughs> ເມື່ອຍ ຮ້ອນແດດແລ້ວນີ້ເນາະ. ໂອ້ ທາງນັ້ນຂຶ້ນແລ້ວ ຮ້ອນແດດຄືກັນທາງນັ້ນກະ.
บ่าวสิงกับบ่าวจ่อยเด้อพี่น้องนั่นน่
ะ มาพ่อแม่พี่น้อง ดำนาซ่อยกันพ่อแม่พี่น้อง
บ่าวจ่อยคือใส่เสื้อแขนสั้นแท้
เสื้อแขนยาว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ดำนา
สบายดีพี่น้อง ดำนามาซ่อยน้อง ซ่อยบ่าวแป
เฮ็ดได้พ่อใหญ่ เฮ็ดได้
ผู้เขามีเงิน เขาบ่มีแนวให้ แล้วเขาให้มาดำนาให้ เขาสิหว่านไป คันมีผู้เก็บแถวนี้แหละ
เออ
เขาใช้แน่บ่เบิดเงินเนาะ
ปู่ เบิ่งแน่ หัวหลานเจ้าฮ้องนะ ปู่
ปู่ลุกค่าดองแล้ว แบ่งกันเด้อค่าดองโตกับเฮา
ให้บ่ บ่ มาแล้ว เจ้าคือบ่ใส่หมวกแน่ โอ้ย
วาสนาเพิ่น
ไอ้แบงค์ก็บ่ไถ คือกอดคักแท้มันกล้าบ่ไอ้แบงค์
ไอ้พวกเก่งเด้พวกนี้ หมอแบงค์ โอ้ย
บ่าวจ่อยก็จนเขียวแหละแขนกะ
หมอแบงค์ หมอเฮ็ดคือสิบ่เฮ็ด
ลูกชาวนาพี่น้องเอ้ย
เออ เออ อีแหลมมันไวอีหลีเด้
ลกกล้าก็ไว
ไปบ่ ไปอยู่นำอ้ายบ่ คันไวเลยนี่
ค่าดองแบ่ง
อ้ายสิให้กินหมูกระทะดอก
ต้องบอกให้ถ่า นั่นยังบ่ถ่า
อยู่ แม่
เฮาก็ว่าสิให้ตู้ดอกค่าดอง
ไผกินน้ำมันของพ่อกับแม่เจ้าวานนี่ ไผกินน้ำของพ่อกับแม่เจ้า
น้ำเขียวน้ำแดงก็บ่เห็นมีแล้วบัดนี้
บ่ได้ลงมา คือว่ายังอยู่เด้
ก็ผิดหาแนวกินแล้วบาดนี้
เซาฮ่มกันเด้อ โอ้ เซา เซา ไปเซา มันแดดแฮงหลาย
หน้าเปิ้งแป้งบ่ได้เลย บัดหน้าเลวซ้ำ
แล้วจักปีแล้วนางปีนี้ ฮะ จักปีแล้วอายุปีนี้ 8 ปี ฮอดบ่
แม่บอกว่า 8 ปี
บ่ไผ 8 ปีบ่ เออ
โอ้ แบงค์ก็ดำนำหลังสุดว่ะ พอสิเลนี่ คันหมอชนะเฮาก็หมอได้ค่าดอง เฮาชนะหมอ เฮาก็เป็นผู้ที่ 2 ก็ได้ค่าดองคือกัน
เสียงวิทยุพี่น้องทางนั้น อ๋อ แจอีก
เอาโลดบาด เอาโลด แข่งบ่บาดนี้ อย่าเฮ็ดอีหลี
บ่าวจ่อยก็ดำนาไวเนาะ
ใช่
เจ้าน่ะ บ่าวคำแฮงไวตะกี้นะ บ่าวคำเนาะ
ทันบ่าว
บ่ทันเจ้าอะ เออ เออ หน้าพ่อใหญ่มันใหญ่โพด หน้าใหญ่โพด
หน้าน้อยบ่เห็น
บ่
ฮะ
สมกับหน้าเลย เพิ่นมีความสุข เพิ่นเบิกบานอยู่
อ๋อ ได้ข่าวอยู่ซั่นน่ะ ได้ข่าวว่ามีความสุขอยู่
ซั่นก็แม่ใหญ่โตก็บ่แต่งเอาเฮาแหละเนาะ
ทางนั้นไถพี่น้องเอ้ย อ๋อ บ่าวสิงห์ก็ดำนาไวเด้พี่น้องเอ้ย
เขาหาบอิหยังมาแถวนั้นก็เบิ่ง
หากบ่ถ่ออีแหลมซ้ำ บ่ถ่อน้องสาวข่อยซ้ำ น้องสาวข่อยลงพู้น ลงไปไวๆ อย่าลืมไปดำซอยอ้ายเด้อ ดำแล้วนะ
แล้วบ่สิก่อน
เออ
เจ้าแล้วก่อนเด้
อ โดย สิถ่าเจ้าแหละ อ้ายถ่าเจ้า อุ้มเลยบ่น่ะ โอ้ แหลม เออ ชื่อเพิ่นน่ะชื่อน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ย แต่ฮ้องเพิ่นแหลม เพราะว่าแต่ยังน้อยเพิ่นแหลม แต่จ่อยกว่านี้เท่านั้นพี่น้องเอ้ย จ่อยกว่านี้ตะกี้นะ
โอ้ย บดมาทะเล
บดยังลาว
แดดแล้วบด
อ๋อ แดดบด โอ้ พี่น้องเอ้ย น้องข่อยสิฮอดคันจ้ำมับแล้ว ไวอีหลี โอ้ย มันเก่งอีหลี คนเก่งอันนี้ต้องมีรางวัลแล้วเนาะ แล้วเนาะ
ได้เงิน
นี่ได้เงิน <laughs> สิเอาเงินไปหยัง
ไปหยังก็ไป
ไปหยังก็ไปแล้วซะ อะไรก่อน แล้วแหละ
เออ
โอ้ แล้วไปแล้วพี่น้อง ไปไฮ่ใหม่แล้วบัด ปะอ้ายสิงแล้วบัดนี้ เออ บ่ได้ถอย
โอ้ย เฮ็ดได้บาดนี้
เออ
โอ้ย น้ำ น้ำ น้ำ
นาเจ้านี่ได้ข้าวจักร้อยสอบละไผ
200 300 พุ้นแล้วเฮ้ย
200 300 สอบบ่
เออ
อ๋อ
ยังสองแถวบ่ได้เฮ็ดเบิด ปลูกผักทางเถียงน้อยก็ยังอีกสองแถวเลยไปไถเอา
แล้วลงในวันพฤหัสนี่มั้งเนาะ ลงมื้อใดสาวติ๊กเจ้า
มา อาจารย์มันก็จะลงแล้ว ลงมื้อ
ลงดำมื้อวันพฤหัสเนาะ ในเฮือนไก่ ไฮ่นาเท่านี้พอดีเนาะ บ่ใหญ่บ่น้อย อ้าว ยังบ่ได้ยอมเด้อ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ ขอให้ท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะ มั่งมีเงินทองเนาะ ไปไสมาไสตลอดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี ຍັງແບງ ເຫຼື້ອມເອົານຳ. ໂອ້ ເກັ່ງເດີ້ແບງນີ້.
ແບງມັນຢ້ານແຕ່ນານ້ອຍ ມັນວ່າ ຈັ່ງເຮັດງອກໆແງໆໄປ.